ชึบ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  Hi guys ขอต้อนรับสู่ช่อง Lalit Living นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยค่ะ มาเจอกันอีกทีก็ฤดูฝนแล้วนะคะ อย่างตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่ข้างนอกก็โอ้โหฝนตกหนักมาก เราก็เลยคิดว่า เออ เรามาแบ่งปันเมนูขนมเพื่อสุขภาพดีกว่า นั่นก็คือ oatmealcookies สำหรับเมนูนี้นะคะ กินแล้วรู้สึกผิดน้อยหน่อยอะ่ะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยก็เป็นเพื่อสุขภาพนะ โดยส่วนผสมทั้งหมดก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ กล้วยหอม ถ้าสุกได้นะคะ แบบเปลือกเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะทำให้หวานขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบหวานๆก็เลือกกล้วยแบบนั้นนะคะ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ค่ะ เราก็ smash smash ไปนะคะ เอาให้เป็นแบบว่าเหมือนอาหารเด็กอะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า เออทำไมจะต้องมีโอ๊ตเนี่ยสองสองประเภทนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ย เป็นตัวที่แบบ absorb ความชุ่มชื้น moist อะไรอย่างเงี้ยจากของไอตัวกล้วยเนี่ยได้มากเป็นพิเศษ เนี่ยมันก็จะอยู่ texture ที่ทุกคนบางคนชอบไม่ชอบแล้วแหละ จริงๆแล้วเติมเนยถั่วเข้าไปด้วยก็จะรู้สึกนัวขึ้นอย่างบอกไม่ถูก คือแบบถั่วกับกล้วยกับโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ากันเข้ากัน พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ดีแล้วเนี่ยดีแล้วเนี่ยเออดูสิ เราก็ใส่โอ๊ตเข้าไปเลย คนให้เข้ากัน อีกอันนึงก็คือโอ๊ตเหมือนกันแต่มันเป็น Quick Oats นะคะ เข้าไปด้วย ตอนนี้เอี้ยวคิดว่ามันก็ ก็ได้แหละเธอ ก็คือพยายามที่จะดูว่ากล้วยตรงไหนมันยังไม่ละเอียด และตัวปิดสุดท้ายค่ะ ก็คือช็อกโกแลตชิพ ถึงเวลาที่เราจะใส่ choc chip แล้วใช่ไหม ถามตัวเองว่าบ้าคลั่งช็อกโกแลตแค่ไหน ก็ใส่เท่านั้น ส่วนใครที่รู้สึกไม่ชอบก็สามารถที่จะใส่ผลไม้ก็ได้นะคะ จะเป็นบลูเบอร์รี่ จะเป็นพวกถั่วต่างๆก็ได้เลยนะคะ คำถามจากทางบ้านเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ถามว่าเหลือไว้ทำไมคะ แบบนี้เหลือไว้ทำไม ใส่เข้าไปสิคะคุณ นี่ทุกอนูในปากของเราก็จะมีแต่ choc chip โอ้โห love เลยอะอันนี้เอี้ยวจะแอบใส่ cinnamon ไปนิดนึงนะ คือจะบอกว่าใครมีวานิลาก็ใส่ได้ คือ cinnamon มันเป็นผงวิเศษ ไม่ใช่ตาล่มชูวีบนะ เป็นผงวิเศษอย่างหนึ่งที่ใส่ไปแล้วมันก็เข้ากันเข้ากันกับขนมอบทำไมคนต่อ ตัวถาดสำหรับอบเนี่ยนะคะ แล้วก็รองด้วยอาจจะมีใครมีสเปรย์น้ำมันมะกอกหรือแม้จะกระทั่งทาเนยก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นแผ่นซิลิโคนสำหรับอบก็ได้ แต่ของเอี้ยวเนี่ยใช้เป็นกระดาษรองอบที่ใช้ได้สองหน้านะคะ ตัดให้พอดีแล้วก็วางที่เรารอตัวเตาเราก็มาตักมันขึ้นมา ให้มัน forming ได้ นี่นะ ประมาณนี้ ต้องบอกก่อนว่าคุกกี้อันนี้มันไม่แผ่นะทุกคน เราจะต้องฟอร์มมันขึ้นมาเอง แต่เราก็ตักมันออก ก็อย่างที่เห็นนะ อย่างเตาน้อยแบบเอี้ยวเนี่ย พูดเลย น่าจะได้แค่ อุ้ยสี่อันก็พอไหม ครั้งละสี่ เราอย่าลืมนะท่านผู้ชม มันไม่ มันไม่แผ่ให้เรานะ กด ทำไซส์ขึ้นมาเองค่ะ ท่านผู้ชมคะ พอเราแผ่ขนมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องช่วยมันฟอร์มมันนิดนึงนะ เพราะมันไม่มีอะไร มันแผ่ของมันเองไม่ได้นะ กดให้มันเรียบร้อยไว้ กดมันเรียบร้อยแบบนี้ เราก็ใส่เข้าไปในเตาที่เราอุ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสด้วยนะ ลืมบอกใช่ไหม ส่วนแบบระยะเวลาเนี่ย ที่บอกอย่างนี้ เพราะว่ามันแล้วแต่สภาพของเตาแต่ละบ้าน อย่างไอ้เตาน้อยของเอี้ยวเนี่ย โอ้ มันก็สิบขวบแล้วนะ ยี่สิบนาทีไหม นี่ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยปริมาณที่เราใช้นะคะ คือกล้วยสองลูกนะคะ แล้วก็ข้าวโอ๊ตหนึ่งถ้วยครึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะได้คุกกี้ประมาณสิบสองชิ้นนะคะ พอมันสุกแล้วนะคะ มันก็จะเป็นสีแบบว่า น้ำตาลเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ ความกรอบไม่มี ไม่ได้กรอบกรุบอะไรขนาดอย่างนั้นนะคะ เพราะมันเป็นข้าวโอ๊ตนิ่มๆกับกล้วย ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อ้าฮ่า อย่างนี้นะคะ นุ่มฟัน นุ่มฟันกำลังดี นี่ลองชิมดู อืม ดีงามอ่ะ ทำเองกินเองแล้วก็ชมตัวเอง คือเนี่ยใส่ช็อกโกแลตเยอะๆมันก็จะฟินอย่างนี้แหละ นิ่มกำลังดี ความนิ่มนะคล้ายๆกับขนมบ้าบิ่น ก็หวังว่าตลอดฤดูนี้ทุกท่านจะมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นหวัดไม่เป็นภูมิแพ้กันนะคะ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง Lalit Living ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับ อี พี หน้าเราจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆก็ต้องคอยติดตามกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ